แน็กชาลีคลั่งรักสุดๆว้าวุ่นเลยหลังเก๋ไก๋ไม่ตอบแชทต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ออกมาประกาศออกสื่อสำหรับนักแสดงหนุ่มแน็กชาลีว่ากำลังศึกษาดูใจกับยูทูบเบอร์สาวชื่อดังเก๋ณัฐิชานามวงศ์หรือที่รู้จักกันในชื่อเก๋ไก๋สไลเดอร์ก็มักจะมีโมเมนต์หวานๆมาให้แฟนๆได้ยิ้มตามอยู่เป็นประจำล่าสุดมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์คลิปแน็กที่กำลังไลฟ์อยู่โดยเก๋ไก๋เข้ามาดูไลฟ์ด้วยจนแน็กต้องพูดว่าไหนๆแฟนผมออกไปหรือยังครับเนี่ยแฟนมาตามไปนอนออกไปหรือยังครับเนี่ยแฟนอยู่ที่ไหนผมอยากรู้ไปเที่ยวไหนมาผมอยากรู้วันนี้เราไม่ได้คุยกันเลยนะครับผม แปลว่าเขาน่าจะปัดส่องหนุ่มๆใน TikTok นะครับแล้วปัดมาเจอหน้าผมเลยแกล้งเข้ามาทักทายคุณเก๋ไก๋ครับว่างๆเวลาไปนู่นไปนี่ตอบผมบ้างนะผมทักไปในไลน์คุณคุณช่วยพิมพ์ตอบผมด้วยนะครับผมฟ้องทุกคนเลยนะเวลาผมทักคุณไปคุณตอบผมบ้างนะอย่าให้ผมต้องไปเม้นตามตัวนะพรุ่งนี้เจอกันง่วงแล้วก่อนจะเปลี่ยนอารมณ์ทิ้งท้ายไลฟ์ว่าเก๋บอกให้โทรฮะหรอไว้ไปโทรหาสาวก่อนดีกว่าบายบายทุกคน พ่อหนุ่มคลั่งรัก